สวัสดีค่ะทุกคนพบกับเนยกันอีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้นะคะเนยก็จะมา reaction MV K-pop กันอีกเช่นเคยค่ะสำหรับวงที่เนยจะมา reaction ในวันนี้นะคะ ก็ขอบอกไว้ก่อนเลยว่าเป็นวงที่มาจากรายการ Survival แล้วก็รายการ Survival นั้นก็คือรายการ Boy Planet นั่นเองค่ะอ่าก็สำหรับใครที่ดูรายการ Boy Planet เนี่ยก็น่าจะเดาถูกแล้วใช่ไหมคะว่าวงที่เนยจะมา reaction ในวันนี้ก็คือวง ZEROBASEONE นั่นเองค่ะ หรือที่แบบว่าเรียกอีกชื่อหนึ่งก็คือ เจ บี วัน อีกชื่อหนึ่งที่แฟนคลับไทยเรียกก็คือ แซบวันนั่นเองนะคะ แต่ทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็คือวง ZEROBASEONE นั่นเองนะคะ วันนี้นะคะเป็นวันที่ สิบ กรกฎาคมค่ะ ก็คือวันที่ ZEROBASEONE เนี่ยจะเดบิวต์อย่างเป็นทางการแล้วกับเพลง title ที่มีชื่อว่า In Bloom นั่นเองนะคะ ก็สำหรับใครที่แบบว่าฟังใน TikTok มาแล้ว ซึ่งเนยเองก็ฟังใน TikTok แล้วนะที่เป็นท่อนฮุกเนี่ยก็จะรู้ว่าเพลงมันดีมากๆ เป็นท่อนฮุกมาแค่นิดเดียวเองจะสิบห้าวิอะแต่คือแบบดีมากๆ จากฟังใน teaser ที่แบบฟัง intro อะไรมา ก็ดีมากๆ ซึ่งวันนี้ MV ตัวเต็มก็จะออกมาแล้ว ซึ่งก็ตื่นเต้นมากๆเลยค่ะ ก็ก่อนที่เราจะไปดู MV เนี่ยเนยก็จะมาแนะนำสมาชิก ZEROBASEONE ทั้ง เก้า คนก่อนนะคะ ก็คือคนแรกคือพี่จางหาวค่ะ คนที่สองก็คือฮันบิน อันที่อ่ะก็อันดับที่สามก็คือแมทธิวนะคะ แล้วก็อันดับที่สี่ก็คือ main ของเนยเอง สุดที่รักของเนยเองก็คือลิกกี้นั่นเองนะคะ อันดับที่ห้าคือกอนอุก อันดับที่หกแทแล อันดับเจ็ดคือยูบิน อันดับแปดพี่จีอุง แล้วก็อันดับเก้าน้องยูจินนั่นเองนะคะ ก็เนยเชื่อว่า line up ทั้งเก้าคนอะณวันเดย์วัน final ทุกคนแบบชื่นชอบแน่ๆ เพราะว่าเนยก็ชื่นชอบอันดับ line up ทั้ง เก้า คนนี้เหมือนกันเนาะ ซึ่งวันนี้ทั้ง เก้า คนเนี้ยก็จะได้เดบิวต์เป็น Zero อ่า ZEROBASEONE อย่างเป็นทางการแล้ว ซึ่งตอนนี้ก็แบบใกล้จะสี่โมงแล้วก็คือ MV จะออกแล้วทุกคน แต่ก่อนที่เราจะไปดู MV เนี่ยขออวยก่อนว่าวันเนี้ยยอดบั้มอะที่นับอะวันแรกอะเก้าร้อยเอ้ยไม่ใช่พูดผิดไม่ใช่เก้าร้อยนะคะเก้าแสนบั้มแล้วค่ะที่ขายได้ณเวลาวันแรกนะคะ ซึ่งตอนนี้กำลังจะนับอยู่และเนยเชื่อว่าอาจจะล้านแตกในวันแรกเลยก็เป็นได้ ซึ่งก็เป็นสถิติใหม่เลยนะคะ ในแอปอ่าในชาร์ตของเขาเรียกว่านะฮันตะฮันเต่าหรืออะไรสักอย่างเนยไม่รู้ว่าเนยพูดถูกหรือเปล่านะ แต่คือน่าจะเป็นสถิติใหม่ ซึ่งเป็นวง K-pop ที่ทำยอดอ่าขายสูงสุดภายในวันแรกสูงที่สุดก็คือ เก้าแสนบั้ม คือมันสูงที่สุดตั้งแต่หกแสนบั้มแล้ว แต่วันนี้แต่ตอนนี้มันได้ เก้าแสนบั้มแล้ว ซึ่งเนยก็คิดว่าหลังจากเดบิวต์อย่างเป็นทางการตอนสี่โมงเย็นบ้านเราอะเนยคิดว่าล้านล้านบั้มมันจะแตกแน่นอน ซึ่งตอนนี้นะคะ MV ก็น่าจะมาแล้วเพราะแจ้งเตือนขึ้นแล้วแกตื่นเต้นมากคนคะตอนนี้ก็ MV ก็มาแล้วถ้าไงแล้วก็ไปดู MV กันเลยค่ะหนึ่งสองสามไปเลยโอ้แกคือแบบตื่นเต้นเวอร์เปิดมาเป็นพี่จางหาวโอเคโอเคเนาะโอ้ยน้องยูจินน่ารักมาก พี่จิอุโคตรหล่ออะ เพลงดีมาก โอ้ยนิกกี้ เฮ้ย MV ดีด้วย ดอกไม้มาให้มาเลยจ้าโอ้ย น้อยแกแก เนี่ย อ๋อแบบ เป็นหนุ่มร้านดอกไม้อะไรแบบเนี้ยปะ
흔들리지 않고 피어난 꽃은 없어 너도 알잖아.
หล่อมากอะ
않은 내일은
โอ้ย
안 할래. 너만 생각할게.
ถือทิชชู่แล้วร้องไห้แน่ โอ้ยทุกคนได้โชว์ทักษะการร้องหมดเลยอะ เอ็ม วี มันน่าจะแบบว่า เป็นโลกจริงแล้วก็โลกเสมือนปะเออประมาณนี้ปะ โอ้ยแต่ ซี จี ปังอยู่เด้อ มันต้องเป็นกับยูบินอะที่ต้องขึ้นไปปีนเก็บดอกไม้อะหลังคา โอ้ In Bloom ของจริงดอกไม้โคตรเยอะ นิกกี้ลองแล้ว อันถึงท่อนปิดหรือปะ อุ้ย ก่อนอกเล็กอะ พี่จียงด้วย โอ้โหแทนแล้วโคตรดีเอออาจจะมีเสียงรบกวนนิดนึงค่ะบ้านเนยอยู่ติดถนน ความหมายเพลงก็ดีทุกคน โอ้ย ลิกกี้ได้ท่อนดีด้วยอ่ะ จบแล้วเหรอ In Bloom ฮะ แกมันเร็วมาก สำหรับฉัน Wake One ต้องทำงานให้ดีนะ Wake One อุ้ยสำหรับฉันมันเร็วมากกำลัง คือ เอ็ม วี สามนาทีสิบสองวิแกมันเร็วไปอะสำหรับเนี่ย เฮ้ยแต่คือแบบ เออแต่คือแบบช่วงแรกๆอะเนาะมันอาจจะไม่รู้ว่ามันถ่าย มันถ่ายตรงคนปากคนแบบปาก member ที่ร้องหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย คือไม่แน่ใจว่า ท่อนที่ร้องอะเป็นท่อนของใครบ้าง แต่อันนี้น่าจะไทยแลหรือเปล่ามันน่าจะไทยแลแหละ คือแบบเหมือนเป็นว่าวิ่งกันอยู่อะไรเงี้ยเลยก็ไม่แน่ใจว่าเป็นท่อนใครมั่งแต่มันจะมีท่อน bridge ที่ลิกกี้ได้ร้องแล้วก็มาใช่ไหมไม่แน่ใจว่าท่อน bridge หรือเปล่านะแต่ที่ลิกกี้ร้องแล้วก็มากิลบินแล้วก็มาฮันบินคือดีสำหรับเนยอะแล้วก็ นี่คือตกไม่ได้ตกใจขนาดนั้นแค่คิดว่ากอนอุกน่าจะเป็นแรปเปอร์ของวง แล้วก็พี่จีพี่จีอุงมาแรปด้วยแกคือแบบเลิศคิดว่ากอนอุกน่าจะเป็น main rap แล้วก็ พี่จีอุงน่าจะเป็น lead rap ปะ หรือเปล่า sub rapper อะไรเงี้ยปะไม่แน่ใจตรงไม่รู้ว่าแน่ใจว่าตำแหน่งพูดยังไงเนาะแต่สำหรับ MV อ่ะอ่ะมาพูดเรื่อง MV บ้าง MV ก็คือ ดีสำหรับเนยมันคือแบบ มันดีอ่ะ MV คือเนยชอบ ตั้งแต่ teaser แล้วคือมันก็จะเป็นอะไรนะเป็นร้านดอกไม้ก่อนแล้วก็จะมาเป็นร้านล้างรถใช่ปะแล้วก็จะมาแบบว่าเหมือนมันเหมือนมันมันเหมือนเป็นเกมเลยอะทุกคนเพราะว่ามันเหมือนเป็นด่านหนึ่งด่านสองพี่แบบเหมือนพี่จังหาวกดใช่ปะแล้วมันก็ขึ้นว่าด่านสองอะไรเงี้ยปะเออ คือมันมีทุกอย่างใน MV แต่ทุกอย่างมันดูแบบดูเร็วไปหมดเลยอะมันแค่สามนาทีสิบสองวิเองอะทุกคน แต่คือแบบดีนะ MV ทำดีเลยอะก็คือแบบ In Bloom ก็คือดอกไม้เยอะของจริงร้านดอกไม้เลยแล้วก็ ดูดูล้ำด้วย MV อะ อันนี้ก็ดี คือชอบชอบไอ้ MV ตรงนี้มากเลย ที่เป็นชุดดำใช่ชุดดำก็ดีแล้วชุดขาวก็ดี แกคือแบบขอกอดพูดก่อนเลยเราจะเรียง member นะเราจะอวยไปทีละคน <laughs> คือเปิดมาคือเป็นพี่จางหาวใช่ปะพี่จางหาวก็คือแกฉันแบบ พี่จางหาวก็คือแบบดีอะพี่จางหาวเป็น center ที่ อือหือมันแบบ จุดศูนย์กลาง ZEROBASEONE อะพี่จางหาวคือใช่พี่จางหาวคือแบบเหมาะสมกับตำแหน่ง center สุดๆแล้วก็ก็ดีแล้วก็ต่อไปคือฮันบิน โหฮันบินก็คือเต้นแหลกจริงแล้วก็ท่อน bridge ที่ร้องต่อกันก็คือดีมากต่อไปแมทธิวใช่ปะ แมทธิวสดใสเวอร์แต่แบบบางทีก็ มันแมทธิวแบบไม่เห็นปะ มันท่อนแบบไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่อ่ะ เนี่ยเอาแต่แมทธิวคืออ๋อ vocal แล้วนะจ๊ะ แล้วก็ต่อไปคือลิกกี้ใช่ปะสำหรับเนยก็ลิกกี้ได้ร้องเยอะอยู่นะสำหรับเนยหรือเปล่าแต่เนยก็ทุกคนคิดยังไงมันเป็นความคิดเห็นของเนยนะความคิดเห็นส่วนตัวนะทุกคนไม่รับว่านะแต่เนยก็รู้สึกว่าเฮ้ยลิกกี้ก็ได้โชว์พลังเสียงเยอะขึ้นซึ่งท่อนปิดที่ลิกกี้เดินมาก็เป็นลิกกี้ก็คือแบบเออเลิศต่อไปเป็นกอนอุกใช่ปะกอนอุกก็คือได้แรปแกนี่คือจะอย่างที่พูดไปตอนแรกคือกอนอุกคือแบบว่าแกน่าฉันคิดว่ากอนอุกเป็น main ไอเป็น main rap ต่อไปก็คือแทแลโอ้โหแทแลไม่ต้องพูดถึงแทแล vocal คือ number one เนยคิดว่าแทแลอาจจะเป็น main vocal ของวง เพราะว่าเนยจากที่ฟังอ่ะเนยคิดว่าเสียงแทแลมาบ่อยเออแล้วเสียงแทแลก็ดีสุดๆแทแลคือแบบ vocal ดีมากๆอ่ะแล้วต่อไปคืออ่ากิวบินใช่ปะกิวบินที่ร้อง bridge ต่อจากลิกกี้ก็คือเลิศ แกคือดีมาก เนี่ย กดซ้ำได้หลายรอบแล้วเพราะว่ารู้สึกว่า MV มันเร็วก็เลยต้องดูซ้ำๆแล้วก็แบบว่าต่อไปคือกิวบินเออกิวบินไปแล้วเออแต่ไอ้ไอ้ฉากที่กิวบินปีนไปเก็บดอกไม้ก็คือบนหลังคาคือแบบ มันต้องเป็นกิวบินจริงๆอะเท่านั้นน่ะเออก็ต่อไปก็คือพี่จีอุงพี่จีอุงค่อนข้างที่เซอร์ไพรส์เพราะว่าตอนแรกเนยไม่รู้ว่าพี่จีอุงจะแบบเอ๊ะมายังไงแต่คิดว่าพี่จีอุงอาจจะมาแล้วแล้วพี่จีอุงก็มาแล้วจริงๆมาแล้วต่อจากกอนอุกแกก็คือแบบ พี่จงทั้งหล่อทั้งเก่ง นี่สินะพระเอกตัวจริงในชีวิตจริงต่อไปก็คือน้องยูจินน้องยูจินก็คือน่ารักเวอร์เปิดแบบท่อนแรกๆมาก็คือเจอหน้าน้องยูจินเลยเป็นดอกไม้แล้วก็ถ่ายเป็นน้องยูจินนอนแกคือแบบโอ้น่ารักคนอะไรน่ารักขนาดนี้ แล้วก็น้องยูจินก็จะได้ท่อนท่อนอ่าที่เป็นเสื้อไอ้ที่น้องยูจินใส่เสื้อเขียวอะเห็นอยู่ ประมาณตรงนี้อืม ก็คือเลิศ ก็คือแบบแกสำหรับภาพรวมแล้วก็คือ MV ทำดีมากเพลงก็ดีแต่เนยคิดว่าตอนไอ้มันพอมันเป็น MV มันอาจจะตัดท่อนไปท่อนมาใช่ปะแต่เนยรู้สึกว่าถ้าเกิดเราไปฟังเต็มๆมันอาจจะแบบว่า smooth แล้วก็ดีแต่สำหรับเนยคิดว่าเพลงเนี้ยมันดีแล้วมันแบบว่าหนุ่มดอกไม้นี่แหละหนุ่มดอกไม้เออเนาะแล้วก็ ไม่รู้จะอวยยังไงแกคือมันดีจริงๆแล้วก็ขอให้ ZEROBASEONE ได้ First Win เนาะ First Win ในเร็ววันแล้วก็ มันดีจริงๆไม่รู้จะว่ายังไงมันคือแบบมันเลิศ แล้วที่นั่งกันเฮ้ยที่นั่งตอนดอกไม้เพิ่งนึกขึ้นออกมันคือนิตยสารอันนั้นป้าคล้ายๆนิตยสารนั้นเลยดอกไม้ใกล้ๆเคียงกันเฮ้ยอันนี้คือ spoil ไว้อยู่แล้วแต่คือเลิศมากๆก็เนยจะจบกับ reaction เพียงเท่านี้นะคะเพราะเนยก็จะไปฟังเพลงเต็มๆแล้วก็จะไปฟังเพลงในบั้มด้วยก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด subscribe ด้วยนะคะแล้วก็สำหรับใครที่ ติดตาม ZEROBASEONE นะคะก็อย่าลืมไปช่วยกันปั่นวิวเนาะทุกคนเนาะเพราะว่ายอดวิว ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแรกมันสำคัญมากๆจริงๆก็ไปฟังกันนะคะเพลง In Bloom ของ ZEROBASEONE ในช่อง ZEROBASEONE ใน YouTube นั่นเองนะคะแล้วก็สตรีมมิ่งต่างๆก็จะมีเพลงในอัลบั้มออกมาด้วยจาก Spotify เนี่ยมาแน่ๆเนยก็จะไปฟังแล้วถ้าไงก็ไปแล้วค่ะบ๊ายบาย